I'm blue, da ba dee da ba da, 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 da ba dee da ba da.
ฮัลโหลสวัสดีทุกท่าน <laughs> เมื่อวานเพิ่งลงคลิปไปเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อวานดิวันที่5วันนี้วันที่6ละก็ลงคิดว่าจะซื้อไอ้ skin ID แท้ใช่ไหม เรียบร้อยจัดไปครับผม <laughs> เลยครับผม โอเคมาเล่น อันนี้ก็มา map PARKOUR เหมือนเดิมก็ไม่รู้ว่าเล่นยากหรือง่ายนะครับเพราะว่าโหลดมาสดๆร้อนๆแล้วก็ มาลองเล่น ID แท้ซะหน่อยครับผมโอ้โห ภูมิใจ <laughs> ซื้อมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยแล้วก็มาเล่นเยี่ยมบิส นี่กันเดี๋ยวนะ นี่กดเลยใช่ไหม นี่ก็ชื่อ map คนสร้างโอเค นั่นเนี่ย game mode game mode กด ชาร์จนอนมองบล็อกห้ามบินด้วยนะ You can play in multiplayer เล่น multi ก็ได้นะฮะ checkpoint โอเค ให้เลือกทางใช่ไหม แล้ว yellow อ่าฮะ blue เป็น red กันไหมหรือยังไง สีที่ชอบที่สุดก็คือสีนี้ไว้หลังสุดแล้วกันเผื่อง่ายสุด <laughs> ช่างเว้ย โอเคมาเล่นหน่อย น่าจะง่ายๆนะแบบเนี้ยเดี๋ยวง่ายๆเดี๋ยวพอปุ๊บไอ้เหี้ยตกใจไม่ใช่แล้วโอ้โหคำหยาบขออภัยด้วยไอ้เหี้ยเจ โอ้ยโคตรเจ๋งอะชอบว่ะเฮ้ย skin ไหมครับคุณ <laughs> ถุย จืดจริงจืด จริงจืด โอ้โห เอ้ยนั่นไง1 EA ครับไป see you no ยากเย็นจังวะแป๊บนึงขอเล่นหน่อยครับใจเย็น เสียงไม่สบายขออภัยด้วยเพราะช่วงนี้เป็นหวัดที่เหมือนคลิปที่แล้วที่บอกไปอ้าวลืมดู <laughs> โอ้ย ซื้อมาสดร้อนๆไปเซเว่นมาเนี่ย มาเล่นไปโอนตังมา <laughs> โอนตังเข้าซื้อดีแท้ โอ้โห สุดยอดไม่ของแท้ของจริงของจริงนะเนี่ย กินก็อย่างเงี้ยไม่ข้างหลัง YouTube ข้างหน้า หัวข้างๆมีปีก <laughs> เป็นหูฟัง <laughs> ก็เจ๋ง ทำเล่นๆเนี่ยที่หายหน้าหายตาไปทำเลยนี่ไง skin เฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้เด้อบลูวิ่ง มันง่ายๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเล่นอย่างอื่นก่อนไหม เล่นค่อยมาว่ากัน <laughs> ไปยินโลก่อนไหม ไอ้บูนี่น่าจะง่ายมั้งไม่อะน่าจะไม่ง่าย แต่ yellow เนี่ยน่าจะง่ายเราพูดไปเองงั้นแหละ มันไม่ง่ายหรอกจริงๆแต่ละด่านนี่ สุดยอดสุดยอดจะเจม ตั้งใจตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น ตั้งใจเล่นหน่อย โอเค โอ้โหไอตรงบันไดนี่เกลียดที่สุดในโลกแล้วแหละจริงๆอะสำหรับผมนะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง no โอ้โอ้ชุบ เยี่ยม เดี๋ยวตัดต่อให้เดี๋ยวต้องตัดแน่นอนเพราะว่าถ้าเล่นกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันอาจจะแบบดูซ้ำๆซากๆมันก็น่าเบื่อแล้วกันเนอะ นะฮะฟลุส ถ้าไปข้างบนได้นะนึง ไปข้างบนได้นะมึงเฮ้ยเฮ้ยโอ้ทำไมเป็นอย่างงี้ เล่นยากยี่ไหวเลยไม่ชอบเลยตรงบันไดเนี่ยจริงๆต้องรู้ว่าบันไดเนี่ยผมไม่ถนัดเอาบอกอะไร อะไรที่ว่า เล่นได้นานมากนะฮะฟลุสบันไดอีกแล้ว อันอื่นก็ต้องมีไม่ใช่นี้หรอกคนเดียว เฮ้ยนั่นไงใบปืย <laughs> ท่าแรกๆมันกระโดดได้ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวขอหน่อย แป๊บนึง ขากลับมันโดดกลับมาได้ไหมไม่ใช่ละ อุสอุสอุส เล่นดีๆเล่นดีๆขอถ้ามันไม่ผ่านไปเล่นสีเหลืองละ ไม่ได้ ไม่ได้ เราห้ามยอมแพ้สิเราห้ามยอมแพ้สินั่นไงเราห้ามยอมแพ้สินี่เดี๋ยวเฮ้ยมันเล่นยากอย่างวะแป๊บนึง <laughs> เฮ้ย มันเล่นยากยัง เมื่อกี้ยังพูดง่ายๆอยู่เลยหรือไม่เล่นไหมครับนานก็ไม่ใช่อะนั่นไงว่าแล้ว สเปคบาร์ดู4 นาทีผ่านไปนะครับผมไม่รู้ว่าจะตัดต่อหรือไม่นะฮะ ตัดต่อก็ไม่ใช่4 นาทีที่พูดอยู่เลย อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผม นออันนอเลสใช่ไหมเลส เลส เลสใช่ไหม เลสใช่ไหมเลสใช่ไหม อันนี้จะผ่านยังไงวะเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อน ฮะ What the fuck โอ้ good my game โอ้ good my game good my game เยันแก good เจนโอ้โหจะ อย่าบอกนะว่า นี่ไงนั่นไงโอ้โหเทคนิคนี้เยอะ นั่นไม่เอาไม่เอาไม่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  Good job good job my friend good job my friend no no <laughs> ไม่เอาเลย ไอ้อย่าเจ็บมากไม่เอา ไม่เอา จะไปทำอะไรกันอย่างนี้ เดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยใส่สิ่งเอฟเฟกต์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ทำไมเลือดไม่ลดอ่ะ สงสัย อย่าตกเป็นพอ นะครับ no no เฮ้ยลืมไปมันต้องไอ้นี่ขึ้นบันได เฮ้ย ต้องชำนาญหน่อยเฮ้ย อยากกระโดดไปเป็นล่างแล้วมัน นี่สุดยอดพระเจ้าจอร์จจัดวิก ถึงเส้นชัยเร็วเฮ้ย กดปุ่มใช่ไหมกดปุ่มใช่ไหมแล้วก็ปาไป เยี่ยมอันเลสไปเร็วต่อไปก็เป็นสีชมพูเอ้ยสีชมพู สี yellow สีเหลืองเออ สีชมพู what the fuck ไม่เคยเล่นมาก่อนไม่เคยเล่นมาก่อนนะฮะนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โห jumper เออว่าสีเหลืองง่ายกว่าเยอะเลย สีแดงนี่ไปติดแต่ตรงนั้นนั่น พูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว เฮ้ยโอชีโอเยมเบสโอ้โอ้ โอ้สามบล็อกเอ้ยเป๊ปชึบ โคตรไว บูครับโอ้สุดท้ายครับเย็ด เอ้ย ใจเย็นใจเย็น เมื่อกี้ผ่านไปกัน เลสแม่งยากสุดเลย คือที่จริงผมไม่ทันตรงบันไดเออ ไม่ใช่บูมันยากต่อละไม่เอานะ ไปทางนี้ใช่ไหมมี water ด้วยโอ้โหบูจริงๆเลยทำไมสีม่วงพวก เฮ้ยทำไมสีม่วงล่ะพวกไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดอะไรวะ ไม่มีใช่ไหม โอเค เจมเบสโอ้โอ้ my god โอ้ โอ้ my god น่าจะแบบนี้ง่ายสุดตรงเนี่ยที่เคยเจอ ไม่หัวร้อน เออไปทางไหนต่อไปทางนู้นเหรอหรือทางนี้ ทางนี้อยู่แล้วแหละ น่า โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยเยี่ยมโอ้โห ทางไหนก็ได้ใช่ไหมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมโอเคถึงบันไดละโอ้โห ตกไปข้างล่างไม่เป็นไรโอเค โอเควนเลยแบบเอ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมยังไม่ขึ้นกดปุ๊บเจ็ดแค่ complete เยี่ยมเยี่ยม อยู่ complete แล้วครับผมยัง thank you for playing yes sir โอเคก็วันนี้มาไม่กี่วิเอ้ยไม่กี่นาทีก็สียุงทุกท่านคำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพขออภัยนาทีนี้ด้วยก็ ยินดีครับวันนี้คลิปแรกคลิปนี้จะอัดแล้วลงเลยครับเพราะว่าเป็นความยินดีที่ซื้อ ID แท้แล้วดูทำเสียงทุเรศมาก โอเค เยี่ยมเบส see you ครับ